โอเค เรื่องของเรื่องมันก็คือ ลองดูคลิปนี้ เขาบอกว่า Go to hell Shell ไล่ให้ Shell ไปลงนรก คือเมโลดี้มันอาจจะไม่ร้อนแรงไม่ร็อกเท่ากับเพลงของพี่โป่งหินเหล็กไฟอะนะ แต่นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในอังกฤษ มันคือภาพการประท้วงของกลุ่ม Fossil Free London และเป็นการประท้วงในระหว่างการประชุมผู้ถือหุ้นของ Shell คือเราก็รู้กันดีอยู่ว่าการเป็นบริษัทพลังงานในยุคนี้เนี่ยมันไม่ง่าย แล้ว Shell ก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น เพื่อนๆในวงการอย่าง Chevron หรือว่า Exxon Mobil หรือแม้แต่กระทั่งบริษัทพลังงานในประเทศไทยเอง ก็ต้องคิดต้องทำเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น แต่คลิปนี้เนี่ยเราจะยกกรณีศึกษามาเพียงแค่บริษัทเดียวนั่นก็คือ Shell เพราะว่าใครที่ตามข่าวในปี สองพันยี่สิบสาม ก็จะรู้ดีว่าธุรกิจของ Shell นั้นโดนเล่นหนักมากๆ เพราะนอกจากที่จะโดนประท้วงแล้วเนี่ยล่าสุด Shell ยังไปปล่อยโฆษณาเรื่องพลังงานสะอาดในอังกฤษ แล้วก็โดนสั่งแบนไปด้วย ทำไม Shell ถึงโดนเล่นงานหนักขนาดนี้ แล้วข้อเท็จจริงหรือว่าความจริงมันคืออะไร คลิปนี้เราจะเอาข้อมูลมาไล่เรียงกันให้เห็นข้อเท็จจริงในการทำธุรกิจของ Shell แล้วก็ค่อยๆไล่กันไปเพื่อทำความเข้าใจ ผมบอยธงชัย นี่คือ DEEPDIVE ขุดโลกธุรกิจให้ลึกกว่าที่เห็น
Keep going well, keep going Shell.
You can be sure of Shell.
Pintaan Shellistä.
It goes a long way.
วางใจเมื่อใช้ Shell
Shell บริษัทน้ำมันรายใหญ่ของโลกที่เรารู้จักกันดี แล้วก็มีโลโก้เป็นรูปหอย Shell อันที่จริงแล้วเนี่ยจุดเริ่มต้นของ Shell ไม่ได้เริ่มต้นมาจากการขนส่งน้ำมัน แต่เขาเริ่มต้นกิจการมาจากการเป็นตัวแทนจำหน่ายวัตถุโบราณที่อยู่ในกรุงลอนดอน ช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า โดยเริ่มต้นนำเข้าเปลือกหอยจากแผ่นดินฝั่งตะวันออก มาส่งให้กับร้านแฟชั่นในอังกฤษ แต่ยุคนั้นน่ะน้ำมันมาแรง ผู้ก่อตั้งบริษัทเขาก็เลยใช้ความเชี่ยวชาญในการขนส่ง เปลี่ยนธุรกิจจากขนส่งเปลือกหอยมาขนส่งน้ำมันแทน แล้วที่ฮือฮาที่สุดโดยวิธีการทำธุรกิจของ Shell ในยุคนั้นก็ได้ปฏิวัติวงการขนส่งน้ำมัน เพราะว่าเป็นบริษัทที่ใช้เรือบรรทุกน้ำมันเป็นรายแรกของโลก แต่ถ้าเอาเรื่องที่มันใกล้กับประเทศไทยขึ้นมาอีกนิดนึง ประวัติศาสตร์การทำธุรกิจของ Shell ในประเทศไทยสามารถย้อนกลับไปได้ถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ตอนนั้นเนี่ยเรือ เอส เอส Murex ซึ่งเป็นเรือที่สร้างขึ้นเพื่อบรรทุกน้ำมันโดยเฉพาะได้บรรทุกน้ำมันก๊าซเข้ามาจอดเทียบท่าที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งนั่นถือเป็นครั้งแรกของประเทศไทย หรือจริงๆต้องเรียกว่าสยามในยุคนั้นได้นำเข้าน้ำมันก๊าซเข้ามาในแผ่นดินเป็นครั้งแรก พูดง่ายๆก็คือประวัติศาสตร์ของ Shell เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับน้ำมันมาตั้งแต่ยุคแรกเริ่มจนถึงทุกวันนี้เลย
จังหวัด
เพิ่งแวะเป็นปั๊มแรกเลยครับ
อืม น้ำมันมันดี
แต่ถ้าเราตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบันไปดูเรื่องการประท้วงที่เกิดขึ้น message หรือว่าประเด็นสำคัญที่ผู้ประท้วงต้องการจะสื่อสารกับ Shell เนี่ยคือโอเค นอกจากเรื่องของ Go to hell Shell หรือว่า Shut down Shell แล้วเนี่ย สิ่งที่พวกเขาต้องการจะบอก Shell ก็คือว่าจนถึงวันนี้แล้วอ่ะ Shell ยังไม่มีความตั้งใจมากพอที่จะลดการปล่อยคาร์บอนหรือว่าทำธุรกิจให้ green มากขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีการประชุมผู้ถือหุ้นของ Shell และพบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักลงทุนไม่เห็นด้วยกับการที่ Shell จะเปลี่ยนผ่านไปสู่การปลดปล่อยคาร์บอน มีเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เห็นด้วยและที่หนักกว่านั้นเรื่องเก่ายังไม่จบล่าสุด Shell ปล่อยโฆษณาออกมาตัวหนึ่งพูดเรื่องการที่ Shell เป็นส่วนหนึ่งของพลังงานสะอาดในอังกฤษ
In the U K, one point four million households use one hundred percent renewable electricity from Shell.
Shell experts are working on a wind project that could power six million homes.
และด้วยความที่ Shell เคลมขนาดนี้เนี่ยตอนนี้โฆษณาตัวนี้โดนองค์กรกำกับควบคุมสื่อโฆษณาสั่งแบนไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ให้เหตุผลว่า Shell เนี่ยทำการบิดเบือนข้อมูล พยายามนำเสนอข้อมูลที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง และถ้าเราเข้าไปอ่านในรายละเอียดเราก็จะพบอีกคำหนึ่งที่เขาใช้กันในวงการสิ่งแวดล้อมเขาบอกว่า Shell กำลังทำสิ่งที่เรียกว่า Greenwashing แต่ Greenwashing คืออะไรเราไปคุยกับคนที่รู้ไปคุยกับนักข่าวสิ่งแวดล้อมกันดีกว่า
พี่บอย
นี่คือพลอยธิดาเกตแก้ว Digital Journalist ของสำนักข่าว Today หัวข้อที่เธอสนใจแล้วก็ทำมาตลอดก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม ความยั่งยืน และก็ climate change
วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง
Greenwashing คืออะไร
Greenwashing ถ้าพูดได้เห็นภาพง่ายๆเลยนะ มันก็คล้ายๆกับคำคำหนึ่งในภาษาไทยที่ <laughs> พูดได้ปะ
ลองหน่อย
ตอน
เหล
มึงด่ากูเหรอ
แต่ตุ๊กตา
อ๋อแล้วไป
ไม่ใช่ก็เวลาที่พี่บอยอะเห็นคนคนหนึงพูดอะไรแล้วทำไม่ได้อะ
เออ
นั่นแหละมันก็คือกระบวนการนั้น แล้วก็ทำไมมันต้องเป็น
เออ
green ทำไมต้องเป็น washing ใช่ปะ
อืม
ก็คือแปลเป็นภาษาไทยก็คือฟอกเขียว
อ่าฮะ
ใช่ไหมคำว่าฟอกเนี่ยเราจะเห็นว่ามันอยู่ในหลาย ๆ ที่เลย ฟอกขาวฟอกนู่นฟอกนี่ใช่ไหมถ้าในวงการสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็แบบฟอกเขียวให้มันดู green green หน่อยอะไรเงี้ยแล้วฟอกเขียวมันมันมาได้ยังไงมันหมายความว่ายังไง ก็คือเดี๋ยวนี้เทรนด์กำลังมา คือหลายบริษัทก็อยากที่จะเหมือนแบบทำสิ่งดีๆ เพื่อโลกแล้วก็บอกว่า เอ้ย เราเป็นบริษัทหรือว่าแบบการผลิตของเราเนี่ยพยายามที่จะทำเพื่อโลกแล้วอะไรอย่างนี้ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ใช่
Big polluters cover up their dirty business by pretending to be green. But their scams have dangerous consequences.
เอ่อโอเค Greenwashing ฟอกเขียว เริ่มเข้าใจแล้ว แต่ทีนี้เราไปเปิดเอาข้อมูลของ Shell มานั่งกางไล่ดูกันหน่อยว่าเอาเข้าจริงแล้วเขาเป็นบริษัทที่มัน Greenwashing ขนาดนั้นเลยเหรอ ระดับที่ต้องโดนผู้ประท้วงมาประท้วงในงานประชุมผู้ถือหุ้น หรือแม้กระทั่งทำ ad เรื่องพลังงานสะอาดก็โดนสั่งแบนนี่ นี่คือทั้งหมดที่เรามีในมือ เริ่มเลย เรื่องที่หนึ่ง เวลาที่ Shell พูดเรื่อง green พูดเรื่องพลังงานสะอาดเนี่ยเราไปเปิดดูผลประกอบการดูตัวเลข ปี สองพันยี่สิบสอง Shell มีกำไรทั้งหมด สี่หมื่น ล้านเหรียญหรือคิดเป็นเงินไทย หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาทกำไรนะ แล้วพอไปดูอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของกำไรมาจากไหนสิ่งที่พบคือรายงานชิ้นนี้บอกว่าก็มาจากธุรกิจ Oil and Gas ธุรกิจน้ำมัน ธุรกิจก๊าซไม่ใช่ธุรกิจพลังงานสะอาด เพราะฉะนั้นเวลาที่ Shell เขาพูดเรื่องของพลังงานสะอาดเนี่ยให้เรากลับไปดูตัวเลขกำไรของเขาสักนิดหนึ่งเราจะเห็นภาพชัดขึ้นมากๆเลย เรื่องที่สองดูเรื่องการลงทุนบ้าง แน่นอน Shell เนี่ยพยายามพูดเรื่อง Net Zero มาโดยตลอด แต่ในเชิงตัวเลขพอเราไปเปิดดูรายงานเราก็พบว่า Shell ลงทุนในพลังงานสะอาดหรือคำที่เขาใช้นะ Low Carbon Energy Solutions เขาลงทุนในส่วนนี้ไปทั้งหมด สี่พันสามร้อย ล้านเหรียญฟังดูเยอะ แต่ถ้าไปเทียบกับสเกลการลงทุนในธุรกิจผลิตน้ำมันเนี่ย Shell ลงทุนในส่วนนี้ไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านเหรียญโอ้โห ห่างกันประมาณ สาม เท่าตัว เรื่องที่สาม เวลาที่ Shell พูดเรื่องลดการปล่อยคาร์บอนเนี่ย อันนี้เรื่องใหญ่ เพราะว่าถ้าทำได้จริงๆ มันจะ Impact มากๆ ไปดูตัวเลขการปลดปล่อยคาร์บอนกันหน่อย ข้อมูลตัวนี้มาจากรายงานประจำปีของ Shell กับการคำนวณของสำนักข่าวรอยเตอร์ เขาพบว่าในปี สองพันยี่สิบสอง Shell ปลดปล่อยคาร์บอนไปทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง ล้านตัน ในขณะที่ถ้าเราเทียบกับประเทศ เอ่อ ประเทศไหนดี อันนี้แล้วกัน สหราชอาณาจักร เพราะว่าเป็นประเทศที่กำลังมีประเด็นอยู่ มีเรื่องของการประท้วง Shell กันอยู่ เขาก็พบว่า ยู เค หรือว่าสหราชอาณาจักร ปลดปล่อยคาร์บอนไปทั้งหมด สี่ร้อยสิบเจ็ด ล้านตัน พูดง่ายๆ Shell แค่บริษัทเดียวเนี่ยก็ปลดปล่อยคาร์บอนไปมากกว่า ยู เค ทั้งประเทศในหนึ่งปีซะอีก
How dare you? You have stolen my dreams.
โอเค เข้าใจแล้วว่าทำไม Shell ถึงโดนประท้วง ทำไม Shell ถึงโดนแบน ad โฆษณา แล้วก็ทำไม Shell ถึงโดนข้อกล่าวหาว่า Greenwashing แต่เอาจริงๆนะ เราอยากทำความเข้าใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมกับโลกของธุรกิจมากกว่านี้อีก สมมติเราเริ่มต้นจากการพูดเรื่องเป้าหมายของการรักสิ่งแวดล้อม เป้าหมายของการลดการปล่อยคาร์บอน เราได้ยินบ่อยนะทำข่าวธุรกิจ มันจะมีคำว่า net zero เราตั้งเป้าเพื่อจะไปถึงการปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์ในปี สองพันห้าสิบ สองพันเจ็ดสิบ ที่พวกนี้มันเป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่หรอ แล้วเราจะบอกว่าเฮ้ยคุณตั้งเป้าแต่ทำไม่ได้ เขากำลังทำอยู่
เอ่อเป้านั้นจะเป็นจริงได้ไหม จะเป็นจริงได้ยังไง ถ้าคุณ confirm เราได้ เท่ากับคุณไม่ตอแหล
โอเค โอเค
แต่ถ้าคุณไปหมายถึงว่าพูดไว้แล้วว่าคุณเนี่ยจะไปณจุดจุดนั้นจะหมายถึงว่า บรรลุให้ได้ อย่างเช่น ลดการปล่อยคาร์บอนทันทีเลย ถึงปีนั้นคุณทำได้ปุ๊บ อันนั้นคุณจะไม่ตอพี่บอยรู้ป่าวว่าการเอามีเงินของพี่บอยเนี่ยเอาไปฝากในธนาคารเนี่ยมันสามารถ greenwashing ได้
พลอยกำลังจะบอกว่าการที่พี่มีเงินแล้วฝากเงินธนาคารเป็นการ greenwashing What?
ถามว่าที่พี่เล่ามาตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงทุกวันนี้เนี่ยบริษัทพลังงานส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ได้ด้วยอะไร
บริษัทพลังงานส่วนใหญ่อยู่ได้ด้วยการทำธุรกิจ เงินทุน กู้เงินรายได้ เงินต่อเงินทุนต่อทุนอ่ะ
ถูกเอา A ไปเลยค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าโครงสร้างหนึ่งเนี่ยนอกเหนือจากพวกบริษัทพลังงานเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปที่ที่คนที่ให้ทุนคนที่ต่อลมหายใจนางได้ใช่ไหมนั่นก็คือสถาบันการเงินต่างๆคราวนี้สถาบันการเงินต่างๆเนี่ยเอาเม็ดเงินมาจากไหน
ก็ต้องเป็นสถาบันการเงินเป็นธนาคารเอาเงินมาจากไหนก็ต้องประชาชนอย่างเราปะ
ถูกการที่คุณเอาเงินหรือแบบว่าคุณไปร่วมลงทุนในกองทุนต่างๆเนี่ยแหละเงินก้อนนั้นจะกลายเป็นเงินลงทุนถามว่าวันนี้การที่เราเอาเงินก้อนหนึ่งเนี่ยไปฝากกับธนาคารเราได้ตั้งคำถามพรุ่งนี้ไหมว่ามันเอาไปลงทุนที่ไหนวะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาเอาไปลงทุนในอุตสาหกรรมน้ำมันหรือว่าอุตสาหกรรมที่มันแบบทำให้โลกร้อนอะไรเงี้ยงั้นก็โปะเชะค่ะ อย่างมีเคสหนึ่งในอเมริกาเนี่ยที่มีลุงคนนึงออกมาบอกว่าที่ฉันมาประท้วงในวันนี้ก็เพราะว่าฉันมีหลานเพราะฉะนั้นเนี่ยโลกในอนาคตของหลานฉันเนี่ยฉันเป็นห่วงมากฉันก็เลยไปประท้วงแบงก์เลยทำให้ ยู เอส Bank เนี่ยยกเลิกการลงทุนในการสร้างท่อก๊าซในอเมริกา ซึ่งมันก็ผ่านมาตั้งแต่แบบปี สองพันสิบเจ็ด แล้วนะอันเนี้ยเขาเริ่มมีการกดดันแล้วแล้วก็เห็น movement ของประชาชนเนี่ยที่แบบว่าไปกดดันสถาบันการเงินใช่ไหมเพื่อที่แบบว่าเฮ้ยสิทธิ์ของฉันน่ะเงินของฉันเพราะฉะนั้นน่ะฉันรู้แล้วว่าเงินของฉันเนี่ยมันจะไปถูกลงทุนอยู่ตรงไหนและสร้างผลกระทบกับฉันยังไงบ้างเพราะฉะนั้นแกหยุดจ้ะปัจจุบันก็ยังเห็นภาพแบบนี้เรื่อยๆเลยในอังกฤษเองเนี่ยประชาชนก็ไปประท้วงหน้าธนาคารเพื่อที่แกหยุดเอาไปลงทุนในอุตสาหกรรมน้ำมันสักทีหรือว่าอุตสาหกรรมแบบฟอสซิลที่มันทำให้โลกร้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรารู้สิทธิ์แบบนี้หรือตั้งคำถามแบบนี้มันก็เป็นการที่แบบเฮ้ยคุณช่วยโลกแล้วนะซึ่งมันแบบ powerful มากๆอะแบบการประท้วงผ่านสิทธิ์ของตัวเองหรือการประท้วงจากเงินฝากของตัวเองที่เอาไปฝากธนาคารเลยคุณไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าไปบอกให้บริษัทพลังงานเปลี่ยนเลยด้วยซ้ำ
พลอยกำลังจะบอกว่าคนคนหนึ่งในฐานะที่เราเป็น individual อ่ะ
ใช่
เราก็มีพลังที่จะไปทำอะไรแบบนี้ได้
ถูกวันนี้คุณไม่ต้องเลิกใช้พลาสติกก็ได้แต่ว่าคุณตั้งคำถามกับสิ่งที่ทำให้โลกร้อนมากที่สุดแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นบริษัทที่ทำให้โลกร้อนได้ยังไงด้วยอะไรคุณสามารถหายใจหรือทำให้บริษัทโตได้ด้วยอะไรก็ด้วยเงินแล้วก็ขยายบริษัทของตัวเองใช่ไหมแล้วอะไรล่ะเงินพวกนั้นมาจากไหนก็มาจากเรา เออแค่นี้เลยแค่วันนี้คุณกลับไปตั้งคำถามว่าเฮ้ย เงินประกันสังคมดิฉันไปไหนนะกองทุนประกันสังคมเอาไปลงทุนในอะไร ไปดูกันเองค่ะ
แค่นี้เราก็มีส่วนร่วมได้แล้วในนั้น
ใช่แต่น้อยมันก็ทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยเรามีเป้า เออ
เป้าในการลดคาร์บอนเป็นศูนย์
ใช่เป้าที่จะทำให้แบบว่าการปลดปล่อยคาร์บอนของเราเนี่ยแบบหมายถึงว่าเราก็ยังปล่อยอยู่แต่ว่าเราก็ต้องไปทำอะไรให้มันเหมือนแบบ ให้มันเท่าให้มันไม่เกิดการปลดปล่อยเปรียบเสมือนแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การมีเป้าน่ะมันดีแต่ว่า
ซึ่งทุกวันนี้มันดูเป็น marketing นะ
ก็นิดนึงสำสำหรับพลอยนะ คือ net zero อ่ะการมีเป้ามันดีเหมือนเรามี direction ที่เราจะไปไหน แต่ว่าการไม่มีมาตรฐานหรือตัวชี้วัดหรือมา force ให้มันเป็นจริงได้ อันนี้มากกว่าคือคือคือตัวที่ต้องซีเรียสในวันนี้อ่ะเพราะถามว่าเรามีเป้าแต่ว่าสมมติว่าพี่บอยอยากลดน้ำหนักวันนี้คุณยังกัดช็อกโกแลตอยู่เงี้ยคุณไปถึงเป้าวะ
ยากอยู่ แล้วทีนี้ถ้าพี่อยากดูอยากดูเรื่อง Net Zero เต็มๆ พี่ดูที่ไหน
ดูไหนไหน HEAT UP ค่ะ ลิงก์
ขายของ
ขึ้นเลย
Hashtag
Hashtag
HEAT UP
HEAT UP
ขวดน้ำไร้ฉลากค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง
โอเคพลอยพี่มีเรื่องหนึ่งก็คือ
ยังไงพี่บอย
มันก็ชิลกัน